สิบ ธุรกิจดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ธุรกิจซื้อขายสินค้าผ่านโลกออนไลน์ การค้าขายไม่ใช่แค่การมีหน้าร้านอีกต่อไป แต่ยังรวมไปถึงการมีหน้าร้านออนไลน์อีกด้วย อย่าง Shopee Lazada สอง ธุรกิจเกี่ยวกับความงามและการแพทย์ สิ่งที่สำคัญที่สุด ควรมีผู้เชี่ยวชาญให้การดูแล และการบริการเพื่อการเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สาม ธุรกิจโซเชียลมีเดีย แม้จะมีผู้คนจำนวนมาก เพิ่งเริ่มต้นกับการเป็นยูทูบเบอร์ นักทำคอนเทนต์ นักพากย์เสียง นักโฆษณา แต่ถ้ามองหากลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้าง nice เจาะกลุ่มไปที่เนื้อหาที่ยังไม่มีใครทำ ธุรกิจนี้ก็ยังน่าสนใจ และสามารถทำต่อได้อย่างยั่งยืน สี่ ธุรกิจอีเวนต์และการโฆษณา ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีช่องว่างทางธุรกิจให้คุณได้เข้ามาสร้างรายได้อยู่เสมอ ห้า ธุรกิจประกันและการเงิน ถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่อยู่คู่คนไทยมานาน มีความต้องการมากอยู่เสมอ เติบโตอย่างต่อเนื่อง หก ธุรกิจการท่องเที่ยว เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวระดับองค์กร สามารถดึงดูดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้าประเทศได้ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เจ็ด ธุรกิจ อีสปอร์ต เพราะเรื่องกีฬาไม่มีพรมแดนใดกั้น ใครที่มีความรู้ทางด้านกีฬา ถือว่ามีความได้เปรียบมากกว่าใครๆ สามารถนำมาปรับใช้จับจุดสร้างธุรกิจได้ดีมาก แปด ธุรกิจมูเตลู ช่วงที่ขาดที่พึ่งทางด้านจิตใจ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อ ความศรัทธา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ยังคงไปต่อได้อีกยาวไกล เก้า ธุรกิจสุขภาพ โดยเฉพาะอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ วีแกน เจ โปรตีนจากพืช และอาหารทางเลือกต่างๆ ให้ความรู้สึกที่ดีต่อผู้กิน ไม่ว่าจะเรื่องของการลดการเบียดเบียน เพิ่มความเมตตาและดีต่อสุขภาพ และ สิบ ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ถือว่ามีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจใดที่กำลังขายของใช้ ยารักษาโรค ต้องบอกเลยว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่นอน และพบกับเราใหม่ในรายการ Eastern แอล เอ็ม ไอ Station ในตอนต่อไป และยังมีรายการอื่นๆที่น่าสนใจอีก อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อรับชมรายการ Eastern แอล เอ็ม ไอ Station และรายการอื่นๆ ทางช่อง ศูนย์บริหารข้อมูลตราดแรงงานภาคตะวันออกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ